ดีครับสวัสดีค่ะไวคคนเป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะเออน่าจะไม่ตื่นเต้นนะเพราะว่าเห็นแบบอปีพคือผมต้องบอกก่อนครับพ,พี่่สมาชินุท่านครับผมพยายามติดต่อน้องเอเชียวันเนี้ยทั้งวันเลยนะครับเราแบบว่าแจ้งมาตลอดพี่พี่เจมส์คบาพอดีหนูติดประชาสัมพันธ<ม>์ติด วันนี้เรามีคนดูนะครับไลฟ์ของเรา300คนมีทั้งคนใหม่คนเก่านะครับรวมไปถึงสมาชิกที่ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวอินดี้มแบบเราคือกําลังมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจอินดี้อยู่นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักน้องเอเชียเป็นอย่างดีแต่ว่าวันนี้มีคนใหม่ด้วยอยากจะให้น้องเอเชียเนี่ยแนะนําตัวเองให้กับพี่ๆสมาชิกที่รับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ได้รู้จักนิดนึงครับ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่เจมแล้วก็สวัสดีพี่พี่ทางบ้านด้วยนะคะ mm hmm. เอเชียกำลังรักอัครังนะคะตอนนี้เอเชียอายุ18ปีนะคะกำลังศึกษาอยู่มัธยมปลายที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ mm hmm. ตอนนี้เอเชียดำรงตำแหน่งอีเจคูทีฟนะคะมีรายได้รวมๆประมาณ700,000บาทแต่ว่าถ้ารวมๆทั้งครอบครัวก,ก็ประมาณ2ล้านบาทนะคะ ทําอินดีมภายในหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีเรา<ม>พอดีค่ะเป็นยังไงบ้างครับอายุสิบแปดปีใช้คำว่าเป็นนักเรียนมัธยมถูกไหมตอนนี้อยู่มหก <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> ทำอินดีมมาหนึ่งปีรายได้รวมทั้งครอบครัวสองล้านบาทแสดงว่าครอบครัวนี้ทำทำ,ทำอินดีมทั้งครอบครัวเลย่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแขกรับเชิญของหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ <c oughs> ผมก็ได้ถามว่า ก่อนที่จะมาทำอินดีมนะครับพี่ทำอาชีพอะไรมาพี่ทำธุรกิจอะไรมาแต่น้องเพิ่งจะม6เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมถามคงจะถามว่าก่อนหน้านี้เป็นเรียนโรงเรียนอะไรมาโอเคคือน้องเนี่ยอายุ18นะผมยังครึ่งอยู่เลยตอนนี้แบบโห oh, 1ปีกับตำแหน่งเอ็กซิคูทีร e ับไปแล้ว7 0 0นทั้งครอบครัว2ล้านอายุ18ปีตอนผมอายุ18นี่ผมรู้สึกว่าผมยัง เล่นเตะบอลกับเพื่อนอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่ว่าเป็นว่าที่มนุษย์เงินล้านเป็นว่าที่อายุน้อยระล้านของจริงนะครับอยากจะถามน้องเอเชียครับว่าสิ่งที่หลายๆคนอยากรู้คือมารู้จักธุรกิจอินดี้มได้อย่างไงครับค่ะ,ะคุณแม่ของเอเชียเนี่ยเริ่มรู้จักกับอินดี้มก่อนนะคะก็คือคุณแม่ของเอเชียเนี่ยเป็นเอฟซคนกล้องอายุน้อยระล้านอยู่แล้วก็เลยเห็น พี่เนโคชเนนะคะโคพสเพจประชาสัมพันธ์เนาะก็คือรู้จักไม่ได้รู้จักการผ่านทางยิงเพจอะไรนะคะก็คือคุณแม่กับพี่เนเนี่ยซื้อขายเพรด้วยการทางเ facebook นะคะก็เลยเห็นพี่เนโพสคุณแม่ก็เลยเข้าเข้าไปทักถามว่าคือธุรกิจอะไรเพราะว่าคุณแม่เห็นว่าคุณกล้องอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยลงมาเป็นประธานบริษัทคุณแม่ก็เลยคิดว่าแล้วถ้ามันเป็นธุรกิจเครือข่ายนะคะ,ะก็คง จะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าที่อื่นแน่ๆเพราะว่าเพราะว่าคุณแม่ถ้าถ้าคนที่ยังไม่เข้าใจในคําว่าเครือข่ายกับไม่ไม่เคยเข้ามาสึกษารในเครือข่ายก็คงจะคิดว่าเป็นออนชลโซอะไรประมาณนี้ชือ่อนามครับคุณแม่ก็เลยเข้ามาอยากมาศึกษาระบบว่าทําไมพี่ก้องถึงมาเป็นประธานบริษัทมันต้องมีอะไรดีแน่ๆคุณแม่ก็เลยสมัครเข้ามา สมัครเข้ามาปุ๊บแล้วก็ลงรหัสให้เอเชียกับพี่ชายนะคะคุณพ่ชาของเอเชียสองรหัสซ้ายขวาของคุณแม่ครับค่ะตอนนั้นที่สมัครเข้ามาเป็นไซส์ L นะคะยังไม่มี L P F ค่ะอืมอืมครับค่ะแรกเอเชียกับพี่ชายก็บอกคุณแม่อยู่ว่าแบบก็ระวังโดนหลอกนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามนะคะก็ดูเฉยเฉยไม่ไม่ได้ก็ดูดูว่ามันทํำจะแบบจะได้จริงไหมแต่ พอเอเชียเริ่มเห็นว่าเอเชียมีตังเข้าในบัญชีทุกวันศุกร์ของทุกอาทิตย์เฉพก็เลยเข้ามาเรียนรู้ในระบบงานเรียนรู้ในห้องฮีโรออนไลน์นะคะคก็เลยศึกษาดูระบบว่าระบบนี้มันสุดยอดจริง,รงแล้วก็เป็นงานที่น่าจะถูกกับเอเชียค่ะที่แบบเราสามารถทำกับมือถือได้นะคะแค่เรามีมือถือค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าคุณแม่และก็ครอบครัวของน้องเชียเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณก้องกับคณรนีพลอยู่แล้วทีนี้ก็เลยสนใจว่าคุณก้องเนี่ยเป็นคนที่นําเสนอเกี่ยวกับธุรกิจที่ประสบความสําเร็จคุณก้องมาทําธุรกิจด้วยตัวของคุณก้องเองเนี่ยธุรกิจนี้มันจะต้องมีอะไรมันจะต้องน่าสนใจแล้วพอปรากฏว่าพอมาทําอินดีมแล้วมันสร้างรายได้ได้จริงบวกกับแนวทางในการดําเนินธุรกิจที่เป็นธุรกิจออนไลน สามารถใช้มือถือซึ่งซึ่งผมต้องบอกกันว่าในในในวัยของน้องเอเชียเนี่ยเป็นวัยที่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือใช้สื่อออนไลน์ใช้อินเทอร์เน็ตกันเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากในการทําธุรกิจออนไลน์บวกกับว่าแนวทางมันตอบโจทย์ด้วยเพราะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทุกบ้านเนี่ยจะต้องผ่านเรื่องของธุรกิจเครือข่ายมา เกือบจะทุกบ้านที่จะต้องมีการแบบได้รับการเชิญได้รับการชวนจากธุรกิจเครือข่ายไม่แปลกครับที่จะมองว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหลอลกลวงหรือเปล่าดังนั้นอันนี้คือโอกาสที่ดีแล้วคือตัวอย่างที่ดีมากๆถ้าอยากรู้ก็มาศึกษานะครับน้องเอเชียได้ศึกษาแล้วปรากฏว่าสร้างไรายได้ได้จริงด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเราไม่เราเราเราู้ที่มาแล้วว่าน้องเอเชียมารู้จักอินดีมได้ยังไงแต่ทีนี้การที่เป็นเด็กมัธยมเป็นนักเรียน แล้วมาทำธุรกิจอินดีมได้เติบโตในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีน้องเอเชียมีการแบ่งเวลายอย่างไงบ้างในเรื่องของการเรียนในเรื่องของอการทำธุรกิจมีการแบ่งเวลายอย่างไงค่ะเอเชียก็คือธุรกิจของอินดีมของเราเนี่ยก็คือทำเราเรียนศึกษาแค่ช่วงเย็น ก็คือเวลาหนึ่งสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็คือไม่กระทบกับการเรียนไม่กระทบกับอาชีพไหนๆเลยนะคะแล้วก็เอเชียก็ใช้เวลาที่หลังเรียนเนี่ยามาเรียนมาศึกษานะคะครับอแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเ,เรียนออนไลน์นะคะเอ,อเชียก็มีโอกาสได้สามารถพูดคุยกับทีมสามารถดูคลิปอเอในระหว่างวันได้เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านนะคะพี่เจม อืมก็เป็นโอกาสที่ดีที่ที่ตอนเนี้ยโควิดทําให้เราต้องเรียนออนไลน์แล้วโควิดเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทําให้เราสนใจมาทําธุรกิจปะยังไม่ไม่เชิงค่ะเพราะว่าเียคิดว่าถ้าแรกเอชียคิดว่ายังตัวเองน่าจะยังไม่ได้ต้องแบบทํางานในอายุเพียงเท่านี้เพราะฉว่าจะมีงานหมายถึงว่าอายุเรายังน้อยอยู่เรายังไม่ต้องทํางานไ็ได้ค่ะน่าจะไม่มี อ,องานไหนที่มันตอบโจทย์ในตอนนี้ค่ะอืม <c oughs> แต่ว่าพอมาทำปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากแล้วมันก็สร้างรายได้ได้ด้วยก็ก็ทำทีเนี้จริงจังกับธุรกิจอินดีมหรือว่าเรามีแผนที่จะทำธุรกิจอินดีมในอนาคตยังไงค่ะ <c oughs> เอเชียอยากที่จะจริงจังมากๆจริงจังมากๆนะะในฐานะธุรกิจอินดีมก็คือเอเชียอยากที่จะประสบผลสำเร็จในธุรกิจอินเดียม,มีเงินไหลเถียนนะคะ ก็คือ passive i mm ินค m e ในอินดิมเลยจบค, mm hmm. คือก่อนจบประหาะไรไอซียอยากที่จะแบบไม่ไปสมัครงานที่ไหนนะคะขอ mm hmm. แบบมีเงินไหลเสถียรแล้วเราเอาอไรายได้จากที่เราได้จากอิกนดิยมาเป็นลงทุนในธุรกิจ mm hmm. เล็กๆที่เราอยากทําธุรกิจที่เราอยากที่เราชอบเช่น mm hmm. แบบไม่ต้องหวังผลตัวแรงมาแต่ว่าเป็นทุกงานที่เรารักงานที่เราชอบแบบเช่น mm hmm. เ,เปิดคาเฟ่อะไรประมราณนละนะอ๋ะอก็คือ มองคือคือผมต้องถามอย่างนี้เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในช่วงที่ม .6 สําหรับใครทีอ่อาจจะยังไม่เข้าใจคือม .6 เป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งคือต้องต่อมาหาลัยต้องอ่านหนังสือแล้วก็บวกกับเป็นช่วงที่เป็นจุดเปลี่ยนของวัยรุ่นว่าเราจะเรียนหรือเราจะทํางานหรือเราจะเรียนสายไหนอะไรยังไงช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบมีหลายๆคําถามเข้ามาในหัวเยอะมากๆแต่น้องไอเชียก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ จับธุรกิจอินดีมแล้วตอนนี้แนวทางของน no ้องเอเชยค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามีรายได้ที่ตอนนี้มันมันมัน,ม,นมันเริ่มจะก,กำลังอนาคตผมมองว่าน no ้องเอเชียเป็นคนที่สามารถสร้างรายได้ให้มันเสถเยรอนอย่างที่บอกไว้ได้แน่นอนแต่ทีนี้เนี่ยผมขอถามหน่อยว่าเนื่องจากเราอายุ18เวลาเราทํางานกับทีมงานของเราเนี่ยมีหลายหลายคนที่แบบอันนี้คือผมขอถามตรงๆเลยนะมีหลายหลายคนที่แบบว่าเอ๊น้องเขายังเด็กอยู่เลยอะ จะโอเคไหมถ้าทํางานด้วยจะโอเคไหมเรามีเคยมีปัญหาอะไรแบบนี้ไหมไม่ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเอเชียจะจะมีคุณแม่แล้วก็วอเชีย่ยที่สอน <c oughs> สอนพวกกันนะคะคแต่ว่าพี่นี่ในทีมเนี่ยคือน่ารักมากๆากค่ะทุกคนก็คือไม่ไม่ได้แบ่งแยกค่ะว่าใครอายุเท่าไหร่แต่คือเราเราสามารถปรึกษากันได้ทุกคนเลยค่ะอืมผมเชื่อว่าการที่การที่คนไม่ได้ตั้งคําถาม หรือว่าเอาอายุมาเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเวขาเรียกว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวที่สร้างกำแพงในเรื่องของการทำงานเพราะว่าน้องเอเชียเองก็พิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นว่าอายุมันเป็นแค่ตัวเลขจริงๆคนที่ตั้งใจอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่หรอกมันสามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆเนะครับทีนี้เนี่ยสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่น้องเอเชียมาร่วมแชร์ผมอยากจะให้น้องเอเชียเนี่ยช่วย ตอนนี้เนื่องจากมีคนดูเราอยู่ค่อนข้างเยอะเราก็ไม่รู้ว่ามีาผู้ใหญ่เด็กหรือวัยรุ่นอะไรดูอยู่หรือเปล่าอยากจะให้น้องเอเชียเป็นหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนของวัยรุ่นในธุรกิจอินดีมแล้วกันอยากจะให้เชิญชวนพี่ๆนะครับรวมไปถึงคนวัยเดียวกันนะครับว่าทําไมเราถึงต้องมาทําอินดีมอยากจะให้บอกอสิ่งที่เราได้รับจากการทำอินดีมนิดหนึงครับ เอเชียคิดว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแบบโควิดยุคโควิดอย่างนี้พี่ๆหลายคนก็อาจจะเห็นแล้วว่าหลายๆอาชีพได้ตกงานนะคะ,ะหรือว่าค้าขายอย่างนี้ก็บางคนก็ไปไม่รอดนะคะเอเชียซึอมองว่าแต่แต่แตเอเชียกลับมองว่าอินเดียเนี่ยเป็นงานที่ยอดพุ่งมากๆในช่วงเศรษฐกิจโควิดแล้วพี่ๆหลายๆคนเนี่ย ที่เพิ่งเข้ามาทำอินดีมในตอนโควิดเนี่ยบางคนได้รับเป็นหมื่นบางคนได้รับเป็นแสนก็คือยอดุ่งมากๆไอเชก็เลยมองว่าอินดีมเนี่ยไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็สามารถทําได้นะคะเพราะว่าเราสามารถทําได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะและไอ้เชคคิดว่าต่อไปเนี่ยเครือข่ายจะเป็นงาน oh. ที่ฮิตมากๆและเด็กยุคใหม่ๆก็น่าจะมาทํากันเยอะเพราะว่า,ามันจะทําให้เราแบบ แ i ส e ิ n c นคำได้นะคะแล้วก็เอเซียคิดว่าที่บริษัทอินเดียเนี่ยเป็นการลงทุนน้อยแต่ว่าเรากลับได้ผลกำไรที่มากแล้วก็เราลงทุนแค่ครั้งเดียวเราเก็บเก็บตลอดชีวิตนะคะไม่ว่าเราจะอาชีพอะไร,รหรือว่าวุฒิการศึกษาเท่าไหร่เราก็สามารถทำได้นะคะอขอแค่เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะ และใครที่ยังลังเลอยู่นะคะว่าแบบเออพี่ไม่มีประสบการณ์ที่ไม่กล้าที่จะทําำไม่รู้ว่าจะทําได้หรือเปล่านะคะเอเชียเป็นเคสตัวอย่างให้พี่ๆเลยได้เลยนะคะว่าเอเชียเนี่ยเพิ่งอายุสิบแปดปีนะคะมไม่มีประสบการณ์เลยนะคะก็คือไม่รู้เลยว่างานเครือขายคืออะไรด้วยซ้ำไม่รู้ <S <S ในเรื่องของกิจติ้งไม่รู้อะไรเลยนะคะ <S <S แต่ว่าของเราเนี่ย มีโคช้ชมีคนที่คอยสอนคอยติดเครื่องมือให้กับเรานะคะครัเอเชียก็อยากฝากถึงพี่ๆสมาชิกที่เข้ามาว่าเอเชียดีใจที่พี่ๆเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะคเพราะว่าเอเชียเนี่ยชอบคำคำนี้ของคุณแม่ที่สอนมากว่า ใครไม่ให้โอกาสเรานะคะไม่เสียใจเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเข้ามาแล้วเราต้องไปให้สุดค่ะคก็เลยได้ว่า<อ>เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเป็นว่าที่อัญโยร้อยร้านของเรานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าจริงๆสิ่งที่น้องเอเชียบอกเนี่ยมันคือการเปิดโอกาสนะครับในเรื่องของการทําธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอินนิ่มหรือธุรกิจใดๆก็ตามในเรื่องของความสําเร็จนะครับมันอยู่มันเริ่มต้นที่โอกาสเสมอ ถ้าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับหลังจากนั้นเรามาตั้งใจนะครับมาอดทนมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการทําธุรกิจวันหนึ่งนะครับผลจากความตั้งใจของเราเนี่ยมันก็จะแสดงให้เราเห็นเองว่าเราสามารถสําเร็จได้ไม่ว่าจะในธุรกิจใดก็ตาม,มนะครับแล้วก็น้องอเชือกเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในเรื่องของการที่อายุน้อยหรือว่าเพศการศึกษาหรือวุฒิภาวะอะไรต่างๆก็ไม่ได้เป็นข้อจํากัดเลยในเรื่องของการประสบความสําเร็จ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอเชียมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมแบ่งปันให้กับพี่ๆที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับมีอะไรฝากถึงทีมงานของน้องเอเชียไหมฮะหรือว่าเพื่อนๆของเราที่อาจจะดูไลฟ์นี้อยู่อยากจะเชิญชวนมาร่วมทีมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันไหมฮะค่ะเอเชียอยากฝากบอกพ,พนะะี่ๆนะคะว่าสู้ๆนะคะเราจะ อยาฝากบอกพี่ๆในทีมหรือว่าพี่ๆสมาชิกที่สมัครเข้ามาว่าสู้ๆนะคะเราจะสำเร็จด้วยก,กันค่ะแล้ว,วไม่มีความพยายามใดที่ไม่ช้